สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่องแก้มชอบกินทุเรียน วันนี้เราก็จะมารายการใหม่นะคะ นั่นก็คือรายการแก้มชวนรีวิว เย้ มาเดี๋ยวนี้นะคะ ก็จะมารีวิวกิฟต์เนาะ แต่ว่ากิฟต์เนี้ยมันเป็นของดอยเว้ยทุกคน เออ คือมันเป็นของดอยนะคะ คือเหมือนแบบข้างบ้านเขาทำนะเขาก็ ให้มา เพราะฉะนั้นเดี๋ยวเราจะมารีวิวกันนะคะ โอเค อันดับแรกเลยก็จะเป็นนี่เลย เป็นแบบอันใหญ่มาก เป็นกิฟต์นะคะของดอยนะ เป็นแบบนี้นะคะ เขาทำแล้วก็ไปขาย มีเยอะมากทุกคน อันนี้ก็คืออันแรกนะคะ บอกเลยใหญ่มาก ต่อไป เอาเอาไหนดี เอานี้ละกัน อันนี้ก็เป็นเหมือนกันค่ะ เหมือนอันนี้เลย แต่ว่าคนละสี คือมันมีหลากสีมาก แล้วมันก็จะมีแบบ กระดงกระดิ่งเพื่อความเป็นดงเป็นดอยเนาะ ลักษณะดอยนะคะ ต่อมาก็จะเป็นแบบอันอันน้อยนะคะ เป็นอันน้อยนี่เป็นไงเห็นไหมน่ารักเนาะ นี่ได้น้อยมาก แต่ว่าน้องก็คือน่ารักสุดๆเลยนะคะ มาต่อ อุ้ยแป๊บนึงนะ ต่อมาเราก็อันนี้ก็คือจะเป็นอันน้อยนะคะ แต่ว่าจะเป็นคนละสีเนาะ แต่จะเป็นสีชมพูนะคะ น่ารักแล้วก็สวยมากบอกเลยคือเอามาเป็นคู่กับ สีนี้ค่ะ ตอนแรกนะว่าจะเอามาเล่นๆเนาะ แต่ว่าตอนนี้น่าจะได้ใช้จริงแล้ว เพราะว่าบนหัวคือมีค่ะ มีแบบประมาณโอ้หลายอันเลยอะ ก็คือใส่แล้วสวยมาก คือแบบจะไปแบบเรียวๆเลยนะ เดี๋ยวเผื่อคลิปตัดแบบกระทันหัน อันนี้ก็จะเป็นอันเล็กเหมือนกันค่ะ ก็จะเป็นอันเล็กแบบว่าก็ก็จะเหมือนไอ้พวกอันเล็กๆที่ผ่านมานั่นแหละ ก็สีเดียวกันแต่เหมือนกันเนาะ เออต่อมาก็จะเป็นยางมัดผม อันนี้ไม่เกี่ยว อีเส้นๆนี่ไม่เกี่ยวนะทุกคน ก็คือมันเป็นยางมัดผมเนาะ เออ มันเป็นยางมัดผม รูปดอกไม้นะคะ แล้วก็ไอ้เส้นๆเนี่ยก็จะเป็นแบบที่เอาไว้ใส่อย่างนี้ แต่ว่าเขาแยกมา เราจะเอาไว้ผูกผมอะไรแบบนี้ก็ได้เนาะ โอเค แยกค่ะ จากนั้นอันนี้ก็จะเป็นยางมัดผมที่เขาเป็นกระจุกกระจุกกันมาเนาะ เป็นแบบมีหลายอันมากเลยนะคะ นี่เห็นปะเนี่ย อันนี้ก็จะเป็นยางมัดผม ยางมัดผมหมดเลยนะ อันนี้ก็คือ อันนี้คืออะไร ยางมัดผม อันนี้ก็ยางมัดผมเนี่ย ยางมัดผมหมดเลยเนี่ย แกะออกมาหมดเลยเนี่ย นี่คือยางมัดผมหมดเลยนะคะทุกคน อันนี้ขออนุญาตไปเร็วแบบมากๆเลยนะ ไว้ แล้วอันนี้ก็จะเป็นกิฟต์นะคะ น้องกิฟต์มันมีคู่ของมัน นี่มันมีคู่ นี่คือคู่ของมันนะคะ เออ คือคู่ของมัน เออ นี่คือคู่ของมัน แล้วก็มีกิฟต์คู่เนี่ยประมาณสองอัน สามอัน อีกอันนึงก็คืออยู่บนหัวเรานะคะ อันนี้ก็คือเป็นกิฟต์หัวใจ เป็นกิฟต์หัวใจเนาะ <coughs> แล้วอันนี้ก็จะเป็นกิฟต์แบบปกตินี่แหละ อย่างนี้ แต่ว่าเขาไม่ได้ติดอันนี้มา ก็เลยจะเอามาเป็นแบบ อันน้อย แล้วก็ อันนี้แบบไม่มีอะไรเลย อันนี้แบบไม่มีอะไรเลยค่ะทุกคนเห็นไหม มันไม่มีอะไรเลยทุกคน มันไม่มีอะไรเลย มันมีคน เออก็แค่นี้แหละ บ๊ายบายค่ะ ขอสำหรับตัววันนี้ไปก่อนนะคะ บ๊ายบาย รีวิวแม่งโคตรเยอะเลยแบบเดียวๆทำๆค่ะ เดี๋ยวคลิปมันตัด บ๊ายบาย